กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผมฮอสปิงแคทกับเกมบูอาคาโดยคลิปนี้ครับจะเป็นสรุปแนวทางการเล่นกิจกรรมบทเรียนลับของประธานกรรมการวินัยหินะนะครับนะโดยบทอันนี้นะครับผมนะต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงต้นเกมมันไม่ค่อยมีอะไรที่อ่า ลึกลับอะไรเท่าไหร่ครับผมไม่ค่อยมีของซ่อนอะไรมากมายนะแต่หลักๆก็มีแน่นอนนะครับแต่ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นบทโฮมโปรครับผมนะที่เราจะเล่นให้ทุกคนเห็นกันก่อนนะครับนะเอาละครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเราก็ไปลุยกันเลยครับโดยบทต่างๆตัวส่วนนี้นะครับผมเราขอแจ้งไว้ก่อนว่าถ้าอยากจะโปรดบทตัวส่วนนี้ให้เราไปเล่นในส่วนของบทสตอรี่ให้เรียบร้อยก่อนและบทเหล่านี้มันจะทําการเปิดนะครับนะแล้วเราจึงทําการเล่นได้นะครับไปลุยกันเลยครับ แม่ต้องยอมรับว่า CG สวยมากครับโอเคพอเริ่มตัวเสร็จปุ๊บนะให้เราเดินมาเนะยครับผมนะคุยกับตัวของอากโกก่อนเลยครับพอเราคุยกับอากโกเสร็จปุ๊บนะครับผมนะก็ให้กดใครจะอ่านเรื่อเลยก็ได้นะแต่วันนี้เราขอเป็นแนวทางก็แล้วกันนะดังนั้นจะขอสกิปข้าไปก่อนเลยครับพอคุยกับอากโกเสร็จปุ๊บนะครับผมนะแต่อากโกตรวส่วนี้เราสามารถคุยซ้ำได้นะแต่ก็จะเป็นแค่เพิ่มในส่วนของการอ่านเรื่อเพิ่มเติมนะส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนะ อพอเสร็จปุ๊บนะครับนะเราคุยกับตัวขออากดเสร็จปุ๊บก็ให้ไปคุยกับคณะกรรมการวิไดที่อยู่ด้านซ้ายนะครับนะ,ะคุยเสร็จเลยนะครับอโอเคนะครับพอคุยเสร็จปุ๊บครับผมก็ให้ออกไปจากทานด้านซ้ายเลยนะแล้วก็เคลียร์ในส่วนของคีย์เวิร์ดละ ไ,ไปที่โรงอาหารครับอ่าพอไปที่โรงอาหารเสร็จปุ๊บนะให้เราไปคุยกับฟูกะนะครับนะฟูกะก็จะบนนะครับผมในส่วนของปริมาณการสั่งอาหารที่เยอะมากนะครับนะ อ่ะพอคุยกับฟูกัะเสร็จปุ๊บครับผมให้เข้าไปได้ครัวด้านในได้เลยครับแล้วก็เดินเข้าไปด้านในเลครับแล้วก็ให้โลบม,มาด้านล่างคุยกับกล่องนะ แล้วครับผมให้เดินออกมาข้างนอกอโอเคครับแล้วก็ออกไปข้างนอกได้เลยนะครับแล้วก็ต่อไปครับผมทางเดินคณะกรรมการวิได้เนียครับนะ แล้วก็ไปคุยกับยูริครับอะพอคุยกับยูริสิปุ๊บครับผม mm hmm. ก็ให้เดินออกมาข้างนอกได้เลยนะ mm hmm. แล้วก็ไปที่กวาดล้างแจ็งกี้สาวครับจากนั้นเกมจะเข้าตัดเข้าสู่ฉากบัตเทิลทันทีครับ ก็ไม่มีอะไรบ้ายนะให้เราเรีบเคลียบอลให้เรียบร้อยเลย โอเคครับพอเสร็จปุ๊บเราก็จะเข้าไปที่ห้องฝึกเปียโนกันนะครับ ล้าละพอเสร็จปุ๊บนะครับนะก็มาวิ่งไปเก็บของด้านบนนะครับนะไปที่จุดสีฟ้าครับให้ลงมาที่จุดสีนี้กันที่เป็นโนครับแล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับนะ เสร็จเรบอยแล้ว,ลวให้เราทําการออกไปทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ไปที่ห้องขอฮีนะเลยเอาละครับผมก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้ไปที่จุดสิบเมือนครับ เราสามารถจะนั่งตรงนี้ได้เลยครับนะถ้าเกิดใครสนใจนะครับนะนี่โต๊ะเบาะตรงส่วนนี้นะครับเราสามารถนั่งได้นะเห็นไหมครับตรงส่วนที่กดคขาวานั่งนะครับนะแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากนั่งอันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมในการกดนั่งนะก็คือเราจะได้วิวสวยๆนะครับผมนะของลูกน้องฮีนะครับให้เรามาที่โต๊ะทํางานจัดนะให้เลือกครับตอบทุก่ันนะครับผมนะให้คุยหมดทุกอันเลยครับ เสร็จเร้อยก็จะเป็นการทําสรุปนะครับนะพอทำแลวเสเสร็จรบ้อยก็ไปที่จุดสีฟ้านะครับนะแล้วก็เข้าดอนครับ นะก็เสร็จเรียบร้อยครับผมในส่วนของเวสบวันแรกนะครับนะต่อไปไปส่วนของบทที่บทที่แรกกันต่อเลยนะผมลกระจบเเท่านี้ละเอาละครับผมก็มาเริ่มในส่วนของวันแรกกันเลยนะโดยวันแรกให้เราไปคุยกับอาร์โกครับผมที่อยู่ด้านขวาก่อนอาร์โกก็ทําการบ่นนะครับผมในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับผมก็คืออยู่ดีๆก็มีหลุมเกิดขึ้นครับแต่ที่ ลานด้านหน้านะครับนะพอคุยเสร็จปุ๊บก,ก็ให้ไปด้านซ้ายนะครับผมนะจะมีจุดสีฟ้าอยูนะ่ก็ให้ไปหาจุดสีฟ้าตรงสุดได้เลยครับกดสำรวจให้เรียบร้อยนะครับนะจากนั้นก็พอขยับตัวได้ครับผมเราก็จะให้ไปที่จุดสีฟ้าด้านล่างอีกรอบหนึ่งจุดก็คาจะเล็กนะครับผมนั้นผมเดินเลยบ่อยๆเหือนกันนะไงนะก็มายืนให้ดีตรงๆหน่อยก็แล้วกันนะครับนะ อีกนิดนึงอ่าเฮ้ยเอาใหม่ครับอีกนิดนึงครับโอเคได้ละอ่าพอได้จุดเสร็จปุ๊บครับผมก็ให้ไปจุดสีน้ำเงินนะครับผมนะที่อยู่ด้านขวาใกล้ๆเราเลยครับอ่าโอเคนะตัวสว่วนดีจากนั้นนะครับผมนะก็ให้เราทำการออกจากพื้นที่ตรงนี้ได้เลยครับ เียรภารกิจเสร็จแล้วนะครับนะก็ออกจากบริเวณนี้เลยจะก,กดปุ่มด้านขวาก็ได้นะแต่ผมอยากเดินออกรู้สึกว่าฟินดีแล้วก็ไปที่ห้องเรียนครับผมไปถึงห้องเรียนครับผมนะก็คุยกับตัวขอคิรล,ละครับ คุยเสร็จปุ๊บก,ก็จะไปคุยกับเอลิกาได้เลยนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะคุยตัวคอซ้ำครับผมจะมีบทพูดเพิ่มเติมด้วยนะถ้าเกิดใครอยากจะเสพอะไรตรงส่วสนนี้นะก็สามารถมาคุยเพิ่มเติมได้นะก็จะเห็นในส่วนของตัวคีร่าครับผมนะพูดในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะต่อไปก็คุยกับเอลิกาครับตงกาห้องนะครับเบอร์เดินกับตูขอ,ของคีร่านะครับผมนะเราก็สามารถไป เราคุยแค่นี้จบก็ได้นะแต mhm. ่ถ้าเกิดใครอยากคุยเพิ่มครับผมก็จะมีบทสนทนาเพิ่มเติมส่วนนี้ก็ได้เหมือนกันพอคุยกับอีกาเสร็จปุ๊บครับผมก็ให้ไปคุยกับฝ่ายพัฒนาบ่อณนาูร้อนนะครับผมที่อยู่ด้านบนอ่าก็จะเป็นการเรียกว่าสอบถามดีไหมหรือน่าจะเรียกว่าเป็นการเขนข้อมูลมากกว่าและก็หนีไปครับนะอ่าพอหนีเสร็จปุ๊บนะครับผมนะเราก็จะตามไปนะครับนะ ก็โอเคนะครับผมตัวส่วนนี <Tür> ้ก็เรียบร้อยแล้วให้เราออกจากห้องนีดเลยครับภารกิจตัวส่วนนี้ก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วอแล้วก็ไปที่ในส่วนขอชมรมพัฒนาบ่อระพูล้อนะครับน่ะไปคลิกตรงนั้นเลยที่เป็นสีแดงๆเลยตกการนะครับแต่ตัวเยี่กดไม่ได้แล้วก็จะเข้าสู่ฉากต่อสู้ทันทีครับ ในส่วนของเงื่อนไขนะครับผมในรอบนี้เปจะมีระเบิดทางด้านซ้ายล่างก็ไม่มีอะไรครับนะมันเป็นในส่วนของเงื่อนไขในการทําเวลาให้จำให้เสร็จก่อนที่ระเบิดมันจะระเบิดแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วมันก็ผ่านโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับนะโู <c oughs> ดานไม่มีความยากเลยใ <c oughs> ชย้คำว่าไม่มีความยากเลยนะครับ <c oughs> นะผมก็เฮ้ยปัดข้าไปเลยนะ <c oughs> พอเสร็จตรงส่วนนี้แล้วนะครับนะเราก็จะกลับมาที่ในส่วนของ ลาดกว้านะครับผมนะที่หน้าเต็นขอเพน i เบอร์ล์ซอร์ซิตีนะครับนะอ่าโอเคนะครับนะพอมาถึงปุ๊บตรงส่วนนี้ให้เราไปคุยกับตัวขออารโกรได้เลยอ่าก็จะเป็นการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าจัดการไปถึงไหนแล้วนะครับนะเสร็จแล้วก็ให้เราไปคุยกับบัคเขาโตครับด้านขวานะครับ โคโตะก็จะสั่งให้เรานะครับผมไปจัดการลูกอย่างให้เรียบร้อยนะครับบอกเวอร์ชั่นแบบกวนๆนะครับนะต่อไปครับผมให้เราไปคุยกับอิโลฮะด้านล่างนะครับผมนะเพื่อสอบถามข้อมูลนะอิโลฮะก็จะแนะนำนะครับผมนะให้ข้อมูลกับเราเรียกว่าต้องขอบคุณอิโลฮะเลยครับนะคุยกับโคโตะไม่น่าจะรอดนะ เมื่อเราได้ข้อมูลครับผมในส่วนของชมรมพัฒนาพ้นดำร้อนแล้วนะก็ให้เราออกครับผมนะแล้วก็จะเข้าสู่ฉากต่อสู้ทันทีนะออกจากแบบได้เลยนะแล้วก็ไปเลือกครับผมนะเพื่อขัดขวางนะเห็นไหมอ้าวจะมีสวนของขัดขวางครับผมชมรมพัฒนาพ้นดำร้อนนะครับนะพอเข้าปุ๊บก็จะเข้าสู่ฉากต่อสู้ทันทีนะครับนะ ก็แดดอครับผมชาวต่อตู้รอบนี้เด็กก็สมรมพัฒนาบุญอลก็ขนมาทั้กกองทัพเลยครับแม่กะว่าจะมาอยู่เราเต็มที่แน่นอนครับผมคุณซือยงเมกุกับคาสตินีกันนีครับนะให้ดูน้องตู้แทนอันนี้ก็เบอร์เดอร์ครับไม่มีความยากอีกแล้วเดก็สามารถได้เตามใจชอบได้เลยอ่เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเข้าต่กตู้ฉากครับผมจับพุ่มนะครับผมคาสตินีนะครับแด็กก็ถือว่าเป็นในฉากที่น่ารักมากหลังรอบนี้ แลวก็วิกตอรี่เสร็จเรียบร้อยครับตัวเก๋ครับผมจะกัดเข้าสู่เรือจ้าพิเศษกันนะครับนะหลังจากจบการต่อสู้เสร็จปุ๊บให้เรานะครับผมนะลงมาด้านล่างนะครับนะให้เราลงมาด้านล่างเพื่อคุยกับตัวของคาสบี้ครับนะห้องห้องขังซ้ายสุดเลย คาเซสิบก็เจอพอเจอฮีนาก็จะมีปฏิกิริยาครับผมหวัดลัวอย่างเต็มที่เลยนะพอคุยกับคาร์สติบิเสร็จปุ๊บให้ไปที่เครื่องปบายสินเงินทางด้านขวานะครับผมนะเสร็จนะสิ้นนะครับผมคุยกับคารสิบิเสร็จปุ๊บนะก็ไปเครื่องบายสินเงินทางด้านขวาครับ ก็เสร็จแล้วครับผมเราก็จะเคลียร์ในส่วนของภารกิจของที่นี่เสร็จเรียบร้อยจากนั้นก็ให้ออกจากที่นี่ได้เลยครับนะเคลียร์ไม่ยากนะครับนะจะคลิกไปที่สัญลักแผนที่ด้านขวาก็ได้หรือจะเดินออกประตรูตามธรรมชาติก็ได้เหมือนกันนะให้ไปที่ห้องเปียนโนนะก็จะไปทําการฝึกนะครับผมนะเล่นเปียนโนกัน มาเดิมนะครับผมพอเข้ามาถึงข้างในตัวส่นนี้แล้วนะครับผมให้ไปคุยที่เปียโนที่อยู่ตรงกลางห้องอเสร็จแล้วฮินะก็ทําการฝึกเล่นเปียโน,นครับผมนะี่ยจนเลเวลของฮินาเข้าสู่เลเวลสองก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นในส่วนของภารกิจวันนี้แล้วง่ายโอเคนะครับเสร็จสิน้นภารกิจตรงวันนี้เรรียบร้อยแล้วนะจากนั้นก็ให้ทําการอ่อนจากห้องไปได้เลยนะ ได้เลยนะครับนะให้ไปเลือกที่ห้องของฮีนาครับก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะให้ไปที่โต๊ะทํางานเหมือนเดิมเราก็ทําการสรุปเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นภายในวันนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็เลือกคําตอบทุกข้อนะครับนะเพื่อเป็นการสารวจข้อมูลท,มทั้งหมดที่เราจะเจอวันนี้นะ ระหว่างหีไปก็หีนาก็บดๆเหมือนกันครับทำงานมันเยอะจังนะแหมเป็นหีดนาดีถ้าจะลําบากจริงๆเะครับนะงานเยอะจริงๆนะอ่าโอเคนะครับนะเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับนะพอเรื่อ,องคำตอบเสร็จทุกข้อปุ๊บก็จะเข้าสู่โหมดการทําสมาธินะเพื่อตัวขอินาก็จะทําการสรุปข้อมูลของวันนี้ทั้งหมด พอเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมให้ไปที่จุดสินน้นเงินทางด้านซ้ายของเตียงเพื่อเป็นการสลีปปิ้งวันนี้นะครับนั่งดูฮีดาตอนเดินก็ด่ารักดีนะ้อะไะครับผมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับในส่วนของวันแรกนะครับนะต่อไปก็จะเข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับนะ ในส่วนของวันที่2ก็จะมีเหตุการณ์ครับผมค่อนข้างจะถือว่าหนึ่งในปวดหัวพอสมควรและบวกกับฮากกิ้งด้วยนะครับนะเราก็บรรุกันต่อครับในส่วนนี้ในส่วนของวันที่2อนะครับผมนะถ้าอยากจะเล่นได้ก็ต้องไปเคลียร์เพด้เรื่อยๆครับผมในส่วนของบทที่4ก่อนนะพอเคลียร์บทที่4เสร็จปุ๊บก็เข้าจะสามารถเล่นส่วนของบทที่2ได้แล้ว เริ่มต้นนะครับนะพอมาถึงปุ๊บพอเราสามารถเยัียบตัวได้ปุ๊บเราก็ให้ไปคุยกับตัวขอเชื่อซื้อครับผมที่อยู่ด้านบนทันทีนะนะนก็จะเป็นเหตุการณ์ที่มาโกโตมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับนิไัยเปลี่ยนนะแล้วก็ให้ไปคุยกับจุดสีเงินครับผมด้านหน้าโต๊ะเสร็จแล้วก็ออกจากห้องนีได้เลยครับ จะมีการแจ้งว่าบิสัปะัดโผล่ที่โลกอาหารครับนะแล้วก็ออกจากห้องนี้นะครับนะแล้วก็ไปที่โลกอาหารพอเข้าไปข้างในปุ๊บนะครับนะยก็ให้เราไล่จับแผ่นจังนะครับผมนะสามชิ้นนะครับนะก็แผ่นเค้กว่าเราแล้วครับนะก็เคี่ยให้เรียบร้อยครับก็เรียกว่าจีน่ากระตกใจเหมือนกันนะครับนะเจอแผ่นเค้กเดินได้เลยครับ ทำไมเพนเค้กมันเดินได้เลยครับอ่ะโอเคเขียนสูตรนี้ให้เรียบร้อยอ่าโอเคครับพอเสร็จปุ๊บก็ให้ไปคุยกับตัวจูลี่นะครับแต่วที่อยู่ด้านในห้องครัวครับอ่าก็ไปคุยกับจูลี่ให้เรียบร้อยนะครับจูลี่ก็จะบอกเขาบอกว่าหัวหน้าฟูกาวออกไปแล้วไม่กลับมาครับนะ หัวหน้าฟูกาออกไปแล้วไม่กลับมาเลครับนะก็พอจะเดาได้แหละครับว่าจะไปไหนนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้าเลยครับนะอ่ะก็ออกมาด้านหน้านะครับผมให้คุยให้ยูที่จุดสัญลักษ์สีฟ้านะครับนะให้เรียบร้อยโอเคครับเราก็จะทราบเลยครับว่าโชลโรมชิมอาหารนะครับผมจับตัวฟูกาไปแล้วนะครับนะให้เราออกจากห้องเลยครับ แล้วก็ไปที่ไล่ตามนะครับนะไล่ตามชมรมชิมอาหารพอเสร็จปุ๊บก็จะเข้าฉากต่อสู้กันเลยนะครับแลก็เป็นฉากต่อสู้น่ารักน่ารักนะครับผมนะก็อยอมรับก็ผมว่าฟูกาวของเราก็โดนจับตลอดทั้งปีอ่ะ <c oughs> เป็นหนึ่งในฉากที่ผมชอบมากเลยฉากนี้นะครับนะอะกบ เดี๋ยวเขไปให้ได้สุดครับผมก็จะมาคบตี้เลยนะครับแพร้อมกับตัวประกันของเรานะครับวัตถุดิบวัตถุดิบพูดได้ครับภูกะของเรานะครับร้อยนะครับแลเราก็สามารถช่วยภูกะได้แล้วได้รถชมรมชิมเอ่อรถโภชนาการกลับมาด้วยนะ และจากสู้เสร็จปุ๊บนะครับผมนะก็ให้เล่านะครับผมนะไปคุยกับตัวของดอ็ดอกอิบุกิครับไปที่เครื่องหมายสีเงินก่อนนะไปที่เครื่องหมายสีเงินก่อนนะครับนะเราจะเป็นการส่งข้อความมาจากอาโกนะครับนะแล้วเราก็ให้ไปคุยกับอิบุกิครับ ก็จะคุยเสร็จเรียบร้อยนะครับนะก็ให้เราออกจากที่นี่ได้เลยครับนะแล้วเราก็จะไปปะทะกับแพนเคก้กยักษ์นะครับนะแพนจังนะครับนะแพนจังแพนจังร่างยักษ์นะครับนะอ่ะผมไปที่จุดสีนแดงได้เลยครับ ออไปปุ๊บก็จะเข้าสู่ฉากต่อสู้สทันทีเลครับผมแล้ก็เป็นไคจูแพนเค้กครับแม่งแดกกระถาต้นไม้ไปด้วยพอเราเคลียร์ภารกิจตัวส่วนนี้นะครับผมนะก็จะตัดเข้าสู่ฉากเหลือจำพิเศษทันทีนะก็ไม่มีอะไรครับผมแค่ให้เราไปคุยกับตัวขอฮารุนะนะครับนะ ก็ได okay. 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 ้คงได้ขอมาเรียบร้อยนะโอเคครับก็คุยกับฮารุนาเสร็จปุ๊บก็ให้เราไปในส่วนของจดซีฟ้านะครับผมที่อยู่ทานด้านขวา เราก็ทําการครับผมนะสรุปบกส่วดนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ออกจากที่ได้เลยครับอพอออกเสร็จปุ๊บก็ให้ไปที่เปีนโนนะครับนะออกจากที่เลยแล้วก็คิดเป็นที่ห้องเปีนโนนะครับ เอาละครับผมก็เข้าสู่ห้องเปียโนนะก็ให้เราไปที่เปียโนตรงกางนะครับผมนะตามจุดสีฟ้าครับน้องฮีนะก็ทำการฝึกซ้อมเปียโนครับผมจนพอสบบามารถเข้าสู่ระดับ3ละ โอเคครับเมื่อซอฟเป็นโดจนเข้าสู่รักสาเสร็จปุ๊บนะก็เสร็จสิ้นครับผมในส่วนของภารกิจที่ดีแล้วนะให้เราทําการกดออกจากห้องนะครับนะแล้วก็กดไปที่ห้องขอหีนะเช่นเดิมเลยครับอ่าแล้วไปกดที่ห้องหีนะนะตัดฉากครับผมก็จะเข้าสู่ห้องหีนะปุ๊บนะก็จะให้เราไปที่โต๊ะทํางานครับเพื่อกดสํารวจครับผมนะก็เช่นเดิมครับให้เราทําการตอบคําถาม ทุกข้อเหมือเดิมนะใครเลือกไปเรียบร้อยนะทุกข้อสรุปครับนะรายวันนะครับผมนะเสร็จแล้วก็เข้านอนครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะัะนดยสุดขอภารกิจครับก็ต้องบอกเลยว่า ช่วงแรกๆจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมนะแค่ให้เราวิ่งไล่ตามเควสครับผมทุกอย่างก็น่าจะสําเร็จเรียบร้อยไม่ยากแล้วนะครับนะไงก็ถือว่ามิชากครับผมน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะมิชักไหนได้ครับผมที่ใครชอบเป็นพิเศษนะก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับขอผมนี่ต้องบอกเลยครับว่าฉากจับฟูกะยังไงก็หาให้สะใจจริงครับนะแต่ถึงแม้จะเป็นนี้ก็จะมีส่วนของฉากจับคาสบีก็ใช้ได้เหมือนกันนะที่มาเกาะด้านี้เหมือนกันแต่ยังไงผมยกให้เลยครับผมนะในช่วง สาวันแรกนะครับผมนะฟูกะเนี่ยคือถือที่หนึ่งจริงครับนะสภาพเรียกว่าเข้าใจอารมณ์น้องแกครับผมหมดอะไรตายอยากแค่ไหนนี่คือเรียกว่าชัดเจนมากๆนะครับนะอ่ะเสรยบร้อยครับผมก็เข้าสู่โหมดสมาธินะครับผมก็เป็นการสรุปรายวันนะครับผมนะพอเข้าตรงสว่วนที่เสร็จปุ๊บก็ให้ไปที่จุดสีฟ้าด้านซ้ายครับผมนะก็เป็นการสรุปก็คือสรุปเลยนะครับนะ ก็เรียบร้อยครับผมก็วันนี้ก็คงมีเท่านี้นะเดี๋ยวจะมีวันอื่นออกมาเรื่อยๆนะครับรวมถึงจุดซ่อนต่างๆด้วยไงก็ขอฝากคลิปของเราด้วยนะครับวันนี้ผมพอลิคเนขอตัวไปก่อนละบ๊ายบายสวัสดีครับ 先生、またお願いすることになってしま,まってま。